ผมเองเป็นคนขยันผมเองเป็นคนขยันขายของทุกวันจนรำจนรวยแต่ก่อนขายน้ำเก๊กฮวยแต่ก่อนขายน้ำเก๊ก้วยก็ยังบ่รวยก็ยังบ่รุงเปลี่ยนมาขายกุ้งขายปูขายปลาเมื่อปัญญาแม่เอ้ยมาจังหวัดเลยได้ขายแนวอื่นขายเมื่อแรกจนคนแจกวุ่น วิ่นวิ่นวิ่วิ่วิวิเดี่ยวมาสืออยู่บอเศร้า่อแมนผมเมาจังมาเวามาว่าย้อนผมใครยาโนสีแค่โอ้ยสีแค่วนี่แมนล้ำทำน้องได้เด้เนี่ยทำน้องอุดรน,นี่แหละช่ว,ชวกได้ยินว่าไปใครของทั้งจังวันเลยไอ้ไปใครยังขครพี่ตะคุนบะ ผีตะขนฟองติดผ้าขายนะขายยังสัน่นยังมายาสีฟันโอ๊ขายยาสีฟันเออจังวันเลยเพิ่นบอกอยู่ภาษาหนึ่งเด้ไอเ้เราคือเพื่อนเป็นบ่มีมันก็พอโบได้อยู่เ <c oughs> บ๊อบคือตลถทาแม่นโบเป็นแล้วเ้าจะโฆษณาจังใดค่อยเพิ่นมาสื่อ จังสีได้ขายดีเออจังค่อยจะได้ขายดีหวยมันสียากยังเขาก็บอกว่าอย่าสีฟันเขานี่ก็สีแล้วมันมีแหงปากเข็นให้ปากสะอาดผู้ใดสีแล้วก็อยากสีอีกนะออ้ออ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 อยันไอ้ว่ายังก็เด็ดอ้สีฟันสีแล้วอยากสีอีกโอ้สีฟัน,แ,ฟนแมีนเว้ยมันบอกออกสีมันได้เนี่ยล่ะสำเนียงพ่นโอ้สำเนียงพ่นท่านอือยังเด็กน้อยนี่สีได้บะ มีเด็กน้อยกันสีไ่ได้คือกันเด็กน้อยกันสี่เลสี่ได้ไแต่ว่ามันต้องเบิ่งแป้งของมันเนีเบิ่งคนาดของมันเป็นตั้งไเรเด็กน้อยต้องใส่แป้งน้อยไปใส่แป้งไง่นี่บ่ได้เด้เป็นอยังเดียวมันจิบป,ปากซีก้าปากาง,ง่ายปักเด็กน้อยนะ<อ> <c oughs> สั่งไหม <c oughs> เอายังสัวพอลูพอ,พ,อลพอเมียนี่เป็นสี่ได้ปพอลูพอมียนี้ก็สี่ได้แต่ว่าบ่สีประจำพวกนี้เอาคือบ่สีประจำวาวน้ำเวียกน้ำงาน โอ้คนเห็ดเห็งานเออลังเทือกั็มาแต่ให้แต่หนักมันเมื่อยมันก็มาห้อนเหี่ยงก็นอนรับเลยตอนเส้าอลายลังมือก็ขันบ่อข้านก็ตื่นขึ้นมากบสี่ตะกอนยังออกไปเหตุงานไอ้ไอ้หนูฟังมึงนันบ่คือสี่ยังเนี่ยสี่ฝันไม่อุ้ยไม่ว่าจะเป็นใครใครไม่ว่าจะเป็นใครใครรักษาเอาไว้เรื่องเงือกเรื่องฝันสาวนั้นยิ่งขยัน สาวนั้นยิ่งกัยันพากันสีฟันแต่เช้าเป็นคำเสียงจมมุมมอง่าสีแล้วแง่เสียงจมมุมมอง่าสีแล้วมีแ มันมีแห้งมานอ่ะพูดดิสีฟันหรือสื่อไว้ยบ่มีแห้งเขาจีพากันสีบ่สียังไงสีฟันไม่เนาะอันผู้บ่าวผู้สาวกับสีเลยเนี่ยผู้บ่าวผู้สาวนี่นหะซุ่มมันสีดูนั่นน่ะฮะสีฟันเนี่ยมันสีดูคือยัางในตัวผู้บ่าวผู้สาวนั้นนะโอ้ยเนาะฟังยังไงเราเปล่ยนเ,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 นเนพลี่ยนๆผู้บ่าวผู้สาวกับสีได้สีได้ฮิพวกนี้สีบ่เลือกมองล็อ้ไมคือบางสั่น งว้บ่าแต่ในวัดในว่ามันเข้าห้องน้ําไปมันก็บสี่รถนี่พวกนี้ไอ้บุบาป์ิเฮ้ยสีบาปเป็นยังนนอะสี่ฝันเนาะพวกเด่นเสื้อจังสิลงรถไปมันก็ส่วนกันไปสี่รถในห้องน้ําเอ้ยไอ้ฮะไปเช่นยังในห้องน้าไปสี่ฝันอาบน้ำสี่ฝันเลยนะเออกตว่าสันวเนี่ยวาผู้บ่าวผู้สาวนี่พวกวัยรุ่นนี่มันสีหรูยันเขาเหม็นปากกันนะออเอายังแม่มานเหรอสีได้บ่อยแม่มานก็สีได้ได้โชคแต่ว่ามันสีมายืนสี่คือเฮานี้มันสีบ่ด้ เฮ็ดตังไหนสันท้องมันใหญ่เนี่ยหงมันใหญ่เออท้องมันใหญ่ย่านมันท้องมันนี่จิไปต่ำอ่างล้างหน้านะ <c oughs> แล้วเฮ็ดตังไหนไอแม่มานนี่ต้องมีวิธีการสี่ตัวโอ้มีวิธีพร้อมแมนเฮ็ดตังไหน กล่องก้นสีได้แมหมานะไอ้ฮะแม่นกล่องก้นเห็นยังไงกล่องก้นสีฝันโอ้กล่องก้นสีฝันคอยก้มลงละมัดระวังท้องอันนะผมบอกได้ว่ามันเป็นสีฝันสุดี่เด็ดเสีฝันเฮ้ยเป็นยังว่าใครอยากสีฝันเนาะแม่มันก็สีเอาผู้เถาผู้แก่ได้สีได้บ่ผู้เถาผู้แก่นี่ก็สีเป็นบางมือคือกันโอ้สีอยู่แต่บ่านสีสู้มเออก็แล้วแต่งแต่มือเพิ่นสีคืดอยากสีรอกเอออ่าผู้ลังคนก็สีประจําและแต่ว่าแปงใน่นบ่เปลี่ยนจากเทือ มันเป็นอะไรแปลงนี่สี่ยงหันนะตั้งแต่เป็นเบาเป็นสาวสี่ยงหันนะสี่ไปสีมาจนหัวมันโปะลกโป,ปกคุณนะเออไอหัวยังหัวแปงแปลงที่วันนั่นน่ะเออไอไกล่ละสีเลยบอไก่วัวนพองที่มีแขวมา่อซอยนี่ไปนี่